ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
วันพุธกลางสัปดาห์แล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับที่ยังคงมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะฮะรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับที่ตอนนี้นะฮะโอ้โหบอกเลยครับว่าทั้งหลังบ้านหน้าบ้านนั้นนะฮะแฟนคลับโหวตกันเยอะมากแต่ตอนนี้นะครับเรามีข่าวบันเทิงร้อนๆรอเสิร์ฟอยู่แล้วในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ
ช่วงนี้เรื่องรอบตัวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงกรณีที่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ระบุว่า ในความมืดมิดไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติด คนนับล้านในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่าง จากปลายไม้ขีดนั้น แฮชแท็กยิ่งมืดยิ่งสว่าง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่ข่าวการเมืองกำลังร้อน ในงานงอกเจอชาวเน็ตโยงเรื่องการเมือง ล่าสุดพระเอกหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์ได้ออกมาตอบถึงเรื่องนี้กับสื่อเป็นครั้งแรก เนื่องจากบางส่วนกลายเป็นเรื่องดราม่า บางมุมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นโดยทางด้านของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
เป็นคำคมอะไรบางอย่างเท่านั้นเองครับอีกนี้เรื่องของธรรมชาติและผืนป่าฮะไอ้เรื่องของการโยงเนี่ยจะพูดแบบไหนก็แล้วแต่มันสามารถโยงได้หมดนะครับแล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงว่าในเรื่องของความเป็นประชาชนคนหนึ่งในสังคมผมคิดว่าในทุกๆคนเนี่ยครับเราสามารถที่จะ พูดเรื่อง ความเป็นอยู่ความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันไปผมว่าเราอยากจะให้มีโอกาสเปิดเสรีในเรื่องของการพูดเรื่องพวกนี้โดยที่มันไม่ใช่ทำให้พึงพอใจไม่พึงพอใจใครแต่ผมว่ามันคือแรงขับเคลื่อนที่เราทำให้สังคมแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆรวมถึงองค์ภาพรวมต่างๆของเราเนี่ยครับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีการที่ใครออกมาพูดหรืออะไรเนี่ยมันเป็นต้องโยงเรื่องของการเมืองเสมอไปนะครับเราอยากจะให้มองให้มุมมุมเปิดกว้างๆแล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติของของสังคมเรานะครับไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับตราบใดที่ผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิด ผมคิดว่าเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆบนโลกใบนี้เลย
นอกจากประเด็นร้อนเหล่านี้แล้ว ล่าสุดผลงานของพี่ติ๊กก็ร้อนไม่แพ้กันค่ะ คืนนี้เตรียมรอปักหมุดการหวนคืนจอละครของพี่ติ๊กในรอบหลายปีได้เลยค่ะ